ไปไปไป โอ้ยเจ๊เจ๊โอ้ยดีใจดีใจ ไปไปไป อย่าไปดื้อนะ อย่าไปดื้อนะ ดูกินอะไรไปเรื่อยแตกจุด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 ไปแล้วไปแล้ว กินอะไรไปเรื่อยเลยแตก หืมหืมหืมตีมันเลย ป๊อกเร็วป๊อก ป๊อก ป๊อกฮึดฮึดฮึดป๊อก ไปไป ป๊อก เอาไปแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่ปฏิมาแล้ว มาหาแม่มา เจ๊ หาแม่ไหม ไหนแม่ขอดูหน่อยคอเปื้อนอะไรพี่บุ้งกี๋ อ๋อลูกใครทำไมพูดฟังจังเลย โอ้โห ต้อง นี่ก็ไปหาเล่นกับเพื่อนก่อนไป หืม หืม ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดื้อ ออกมา ออกมา ไปไป มานี่มานี่ มานี่มานี่เร็ว ออกมา มาเร็วเร็ว ไม่ให้ไป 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 ไม่ให้ตองไปไม่ให้ไป ห้ามไป ไม่ให้ไป ขอดูหน้าหน่อย ไม่ให้ไป ไปเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วไปเข้าบ้านเร็ว ไปเข้าบ้านเร็วดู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  ดูเรียกเข้าบ้านไปไหน ไปเข้าบ้านไปไป ไป ไป เร็ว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 เข้าไปแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอุ้ยเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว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  เข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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 เข้าบ้านเข้าบ้าน กินนมกินนม ไปแล้วนะ ปิดบ้านแล้วนะ ปิดบ้านแล้วนะ ปิดแล้ว ปิดบ้านแล้วนะ มาแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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 ไปแล้ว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 ตองเข้าบ้านเร็ว ตองเข้าบ้าน เร็ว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 